วันนี้จะเป็นคลิป Q and A ตอบคำถามงานต่างประเทศ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเอาคำถามที่หลายท่านสอบถามเข้ามาในช่อง YouTube Lungnoi เอามาตอบไว้ในคลิปนะครับ จริงๆเคยทำคลิปแนวนี้มาแล้วนะครับ ชื่อคลิปว่าถามมาก็ตอบไปนะครับ แต่เห็นว่าชื่อคลิปมันไม่สอดคล้องนะครับ ก็เลยตั้งชื่อคลิปใหม่นะครับ ให้มันง่ายๆนะครับ ตรงๆไปเลยว่าตอบคำถามในงานต่างประเทศนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนี้ผมจะตั้งชื่อตอนว่าเดือนมิถุนายนเดือนแห่งความหวัง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เรามาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะครับ คนรอบินยังไม่มีทีท่าจะได้ไปเลยครับ เงียบและไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย นี่แสดงว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับช่อง Lungnoi โดยแท้จริงนะครับ คุณอาจจะดูคลิปที่ผ่านมาเป็นคลิปแรกก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ช่อง Lungnoi เคยวิเคราะห์ ในบางคลิปไปแล้วนะครับ ว่าการที่คนรอบินจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย เดือนพฤษภาคมยังไงยังไงก็จะไม่ได้บินไปทำงานที่อิสราเอลอย่างแน่นอน และอย่าว่าแต่เรื่องบินไปทำงานที่อิสราเอลเลยครับ แค่ประกาศรายชื่อก็น่าจะยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อ เหตุผลผมแจ้งไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะ มันค่อนข้างมีเหตุผลหลายปัจจัยนะครับ ก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ ก็วิเคราะห์ไว้แบบนี้ครับว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อเพื่ออ่าเตรียมเที่ยวบินนะว่าใครจะได้บินวันไหนบ้างนะผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณอาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ดีไม่ดีก็ก่อนวันหวยออกแล้วกันนะครับ ตีเป็นแบบนั้น ส่วนจะได้บินเมื่อไหร่นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์ที่สี่ของเดือนมิถุนายน หรืออาจจะเลยนะครับ ไปถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นี่คือการคาดการณ์และการวิเคราะห์เท่านั้นนะ ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามต่อมานะ อย่าไว้ใจคำพูดรัฐบาลชุดนี้เลย คนรอบินไม่มีความเคลื่อนไหวเลยครับ ก็ที่ที่ตอบไปเมื่อสักครู่นะ มันมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ มีขั้นตอนของมันอยู่ อธิบายแบบละเอียดในในคลิปเก่าไปแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่พูดถึงละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณลุ้นละกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละ มีข่าวสารแน่นอน คำถามต่อมารอสมัครรุ่นที่สิบแปดครับ ก็รอสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะประมาณปีกว่าๆเลยล่ะ เพราะว่ารุ่นที่สิบเจ็ดยังเหลืออีก สองหมื่น กว่าคนเลย แต่เอาเข้าจริงๆอาจจะตัวเลขไม่ถึงนะครับ อาจจะมีคนสละสิทธิ์ หรือบางคนบินไปแล้วกับช่องทางด่วนนะครับ ก็อาจจะเหลือสักหมื่นกว่าๆนะครับ อันนี้ผมคาดเดานะ เพราะฉะนั้นน่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะ เพราะทุกอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยเฉพาะประเด็นงานภาคอื่นๆนะ ไม่ว่างานภาคก่อสร้าง หรือว่างานภาคบริบาลบริการทั้งหลายนะครับ หากสนใจจะไปทำงานที่อิสราเอลก็ต้องรอติดตามข่าวสารให้ดีๆนะ คำถามต่อมารอ อี แปด จะเปิดตอนไหนคะลุงเงียบอีกแล้ว เงียบจริงครับ อันนี้ยอมรับเลยว่ามันเดายากวิเคราะห์ยากจริงๆครับงานวีซ่า อี แปด เป็นงานที่ บอกตรงๆว่าผมเดาทางไม่ถูกเลยนะครับ ตอนนี้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมน่ะไม่น่าจะมีการรับสมัครแล้วนะครับลุ้นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดือนมิถุนายนเนี่ยแหละ ถ้ายังไม่มีการประกาศน่าจะไม่มีการรับสมัครแล้วครับ น่าจะโยนไปปลายปีเลยนะครับ เพื่อเตรียมในฤดูกาลหน้านะ ก็ต้องรอทางหน่วยงานเขาประกาศอีกที ยังไงก็อย่าไปคาดหวังมากแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น คนเดือนหน้าปลายเดือนคงต้องเริ่มส่งกลุ่มเลื่อนบินแล้วเนาะลุงครับก็หวังว่าเช่นนั้นนะ แต่ไม่ใช่ปลายเดือนหน้าแล้วล่ะ ปลายเดือนนี้แหละ วันนี้เข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วนะ ก็หวังว่าเช่นนั้นนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่รอบินทุกคนนะครับ คำถามต่อมาขยายช่วงอายุสัก สี่สิบห้า ปีน่าจะดี ก็หวังว่าเช่นนั้นนะ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังเยอะ เพราะว่าตอนที่เขาประกาศแท็กสองหรือว่าคนเก่าไปทำงานที่อิสราเอล โดยกล้ามเขาประกาศนะส่วนมากจะเกาะอายุประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบห้า มันจะเป็นช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสอายุ สี่สิบห้า ค่อนข้างยากนะครับ เอาเป็นว่าคนที่รอบินรุ่นที่ สิบเจ็ดเนี่ยลุ้นให้มันมากกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยก็ลุ้นตุ้มๆต่อมๆกันอยู่นะ ยังไม่มีความชัดเจนจากทางหน่วยงานประกาศเรื่องอายุออกมานะครับคำถามต่อมามีแรงงานที่นั่นลงคลิปเมื่อ สี่ วันก่อนว่านายจ้างเจ๊งไปต่อไม่ไหวแรงงานกว่า ยี่สิบ คนไม่มีที่ไปมันยังไงกันครับลุง เอ่อ ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นบางนายจ้างแหละ ก็ต้องเข้าใจในสภาวะสงครามบ้านเขาเนี่ย ทางเศรษฐกิจก็แย่นะครับ ทั้งขาดแคลนแรงงาน ทั้งการขายที่น่าจะยากลำบากขึ้น เพราะฉะนั้นบางนายจ้างก็น่าจะไม่ไหวก็ ก็ ก็เลิกกันไปนะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรม ไม่งั้นทางรัฐบาลอิสราเอลก็คงไม่มาพูดคุยกับทางรัฐบาลไทยนะครับ เรื่องนายจ้างเนี่ยผมว่ามันแค่ส่วนน้อยนะครับ ที่เขาไม่ไหวอาจจะอาจจะเป็นเรื่องบริหารธุรกิจของเขาเองที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นายจ้างส่วนใหญ่ยังสามารถจ้างแรงงานไทยได้อยู่นะครับ ไลน์กลุ่มของ Lungnoi คือ ไอ ดี อะไรครับอ๋อ ไลน์ ไอ ดี ใช่ไหมครับ มันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ละกันนะครับ มันไม่ใช่ ไลน์ ไอ ดี เนาะ มันเป็นกลุ่ม Open Chat นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ให้นะครับ ก็ เข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่างานอิสราเอลก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะอนุมัติเข้ากลุ่มให้ ลุงค้าตอบหน่อยค่ะ หลายคนสงสัยเหมือนกันว่าตอนนี้ใครจะชักชวนไปทำวีซ่า หรือว่ากรณีใดๆที่เกี่ยวกับอิสราเอล ให้หยุดรอกรมประกาศอย่างเดียวใช่ไหมคะ ตอบหน่อยค่ะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ จริงๆ คลิปช่อง Lungnoi แจ้งมาโดยตลอดนะ การไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย ตอนนี้นะครับ มี สามวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือผ่านโครงการ ที อี ซี Thailand ก็เป็นงาน เกษตรนะครับ เท่านั้นนะ แล้วก็ล็อกงานเกษตรด้วยว่าไม่มีใครที่สามารถจะจัดส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลได้หากไม่ผ่านโครงการ ที อี ซี Thailand นะครับ ใครที่มาแอบอ้างว่าสามารถพาเราไปทำงานเกษตรที่อิสราเอลได้ นั่นคือมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะ หลายท่านอาจจะแย้งนะครับว่ามันเคยไปได้ใช่ครับ มันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นรอยต่อสงครามนะทางกองวีซ่าของอิสราเอลเขาดันอนุญาตให้ได้นะ แต่ตอนนี้จับมือกับรัฐบาลไทยแน่นแฟ้นแล้วนะครับ เอา เอ็ม โอ ยู กลับมาใช้ละ เพราะฉะนั้นงานเกษตรยังไงก็ไม่ได้นะครับ ส่วนงานวิธีอื่นนะครับ ก็จะเป็นงานของบริษัทจัดหางานเอกชนในฝั่งไทยนะ ไม่ใช่ฝั่งอิสราเอลนะครับ ฝั่งไทยก็จะเป็นงานตำแหน่งพวกช่างนะครับ ช่างประกอบ ช่าง เชื่อมพวกนี้นะครับ อันนี้ต้องผ่านบริษัทจัดหางานไทย ซึ่งเขาจะมีการประกาศ การประกาศอย่างถูกต้องตามกฎหมายบนหน้าเว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ แต่แต่ช่วงนี้ไม่มีประกาศรับสมัครนะบอกไว้ก่อน และอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีเดินทางด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราติดต่อนายจ้างตรงไปที่อิสราเอลได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นตำแหน่งพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ตำแหน่งอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดเป็นอย่างมากนะ คำตอบก็คือรอประกาศจากกรมอย่างเดียวใช่ครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารกับงานอิสราเอลที่เป็นทางการจากกรม เดี๋ยวผมจะเอามาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะ รุ่นที่สิบแปดยังรอครับ ก็รอไปประมาณปีหนึ่งนะครับ อย่างที่ตอบไปเมื่อสักครู่นะ ขอบพระคุณครับ Lungnoi ขอบคุณเช่นกันครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง Lungnoi นะ ขนาดรุ่นที่สิบเจ็ดยังไม่หมดแล้วจะรับอีกเหรอ ส่งให้หมดก่อนแล้วค่อยรับดีไหม มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คนละประเด็นนะครับ อันนี้คือคลิปที่ผมทำบอกว่ามันมีงานอื่นๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปเจรจามานะครับ ทั้งงานภาคบริการ ภาคบริบาลนะครับ งานอุตสาหกรรม แล้วก็งานภาคก่อสร้างนะครับงานเกษตรเดี๋ยวเขาก็จะจัดส่งกันอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปว่าในเดือนมิถุนายนนี่แหละ เดี๋ยวมีการจัดส่งแน่นอน ใจเย็นๆรอนิดนึงนะครับ การที่มันมีงานภาคอื่นๆเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับแรงงานไทยนะครับ ได้ไปทำงานที่อิสราเอล ขอบคุณครับ Lungnoi ที่ทำคลิปดีๆ ผมติดตามเกือบสองปี ผู้สมัครรุ่นที่สิบเจ็ด ขอบคุณด้วยเช่นกันครับ ที่ติดตามคลิปช่อง Lungnoi นะ ขอบคุณที่ส่งหัวใจมาให้ด้วยนะ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันนะครับ ไม่รู้จะดีใจหรือเปล่าแต่ยังรออยู่ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับลุงขอบคุณเช่นกันนะครับที่มารับชมคลิปผมเชื่อมั่นว่ามีปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนคนรอบินก่อนครับก็น่าจะหมายถึงคนรอบินได้บินก่อนใช่ไหมครับได้บินก่อนแน่นอนครับ ภายในเดือนนี้แหละ ขอลิงก์เข้ากลุ่มหน่อยครับ Lungnoi ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะครับ งาน อี แปด เกาหลีมีข่าวดีหรือยังครับไม่มีเลยนะความหวังน้อยมากนะครับก็รอลุ้นเดือนนี้แหละถ้าไม่มีก็หมดความหวังแล้วนะครับขอให้รับอายุถึงห้าสิบปีด้วยนะครับก็ทำใจได้เลยครับห้าสิบปีคงไม่มีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลงานที่อิสราเอลค่อนข้างหนักนะครับไม่ใช่เป็นงานที่สบายเลยเพราะฉะนั้นอายุเยอะเขาน่าจะไม่รับนะครับ รับอายุเท่าไหร่คะถ้าเป็นงานอิสราเอลรุ่นที่สิบเจ็ดที่ผ่านมารับ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปีนะครับจริงๆได้ข่าวว่ารุ่นที่สิบแปดจะลดอายุลงด้วยนะครับตอนนั้นนะก่อนเกิดสงครามนะครับ ได้ข่าวว่าจะลดอายุลงมาถึงสามสิบแปดนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ คนที่เคยไปมาแล้วมีสิทธิ์ไปอีกครั้งไหมครับ มีสิทธิ์นะครับจริงๆติดต่อนายจ้างเดิมหรือทางล่ามอิสราเอลนายจ้างเดิมได้เลยนะบริษัทที่คุณเคยไปทำงานที่อิสราเอลคุณลองติดต่อลองไปดูเนาะ ช่วงนี้นะครับบางล่ามเขาก็เปิดรับสมัครอยู่นะคนสปป.ลาวสมัครที่ไทยได้ไหมคะ อันนี้ไม่เข้าใจหรือหรือหมายความว่างานวีซ่า อี แปด คนลาวไปเยอะแล้วใช่ไหมครับคนไทยจะได้ไปไหม ก็นั่นแหละครับที่ที่ผมเป็นประเด็นว่า มันต้องลุ้นเดือนนี้แหละถ้าไม่มีก็ก็ต้องทำใจแล้วครับก็ว่ากันปลายปีหรือว่าปีหน้าเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบริษัทนี้จะเชื่อได้ไหมนะครับอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับงานออสเตรเลียนะครับ พูดง่ายๆครับงานออสเตรเลียไม่มีนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับบอกได้เลยว่างานออสเตรเลียมีแต่งานช่างแล้วต้องประกาศผ่านเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเท่านั้นนอกนั้นไม่มีครับเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงทั้งหมดเลยนะครับ Facebook กับ ไลน์ ห้ามดูนะครับงานต่างประเทศถ้าคุณดูจาก Facebook ผ่าน ไลน์ เนี่ยคุณโดนหลอกแน่นอนนะครับคุณไปที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะครับงานก่อสร้างที่อิสราเอลเปิดรับตอนไหนครับยังไม่มีครับยังไม่มีข่าวสารนะครับที่เปิดรับตอนนี้เป็นมิจฉาชีพล้วนๆเพียวๆเลยนะครับ ต้องรอกรมประกาศก่อนนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าเป็น ในงานก่อสร้างนะเป็นการจ้างแบบรัฐต่อรัฐนะครับเพราะฉะนั้นรัฐจะเป็นผู้ประกาศรับสมัครเองนะครับคงอีกนานนะครับน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนแหละไม่ใช่เร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ลุ้นงานเกษตรก่อนนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับให้คนรอบินเขาได้ทยอยบินไปทำงานที่อิสราเอลก่อนเนาะ บอกด้วยนะ Lungnoi อันนี้งานวีซ่า อี แปด นะครับ บอกแน่นอนนะครับ ถ้าเขาประกาศวันไหนเย็นวันนั้นผมออกคลิปแน่นอนนะครับ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ รับรองจะแจ้งให้ทราบอย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ต้องลุ้นหนักมากนะครับ โอกาสมันน้อยลงมากๆเลยอะเขารับสมัครตอนไหนตอบด้วยค่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวถ้ามีการรับสมัครจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะ ขยายอายุด้วยครับ ถึง ห้าสิบ ปีนั่นแหละครับ ห้าสิบ ปียากครับ บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้ช่องของ Lungnoi คือช่องที่ผมเฝ้ารอว่าจะมีอัปเดตเมื่อไหร่ ลองจากเพจ ที ซี เลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ฟังแล้วอยากไปสายงานช่างเลยครับ สมัครไว้รุ่นที่ สิบเจ็ด เลขลำดับ หนึ่งสาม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  นะครับ ก็ใกล้แล้วนี่ ไม่ต้องไปรองานช่างหรอกครับ คุณได้ไปงานเกษตรก่อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปถึงโน่น แล้วมันเปลี่ยนได้ก็คอยว่ากันอีกทีนะ อ่า ยังไงผมว่าไปงานเกษตรก่อนดีกว่า ชัวร์กว่า ผู้หญิงบ้างเถอะค่ะ ก็ผู้หญิงเป็นรุ่นที่ สิบสาม นะ ที่อยู่ในคิวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เรียกครับ เรียกไปพร้อมกับรุ่นที่ สิบเจ็ด นี่แหละ จริงๆคนรอบินที่อยู่ประมาณ อ่า พันกว่านะครับ ตามคิวของเขาเนี่ย ก็น่าจะได้บินในช่วงมิถุนากรกฎานี่แหละนะครับ หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง อยากไปทำงานก่อสร้างที่อิสราเอลครับ เดี๋ยวรอประกาศนะครับ จากทางกรมอีกทีนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะ ตอนนี้รับสมัครกันเยอะเลยนะครับ คนเปลี่ยนแผนก็เยอะ คนไม่ผ่านก็เยอะ คิวท้ายๆมีลุ้นแน่นอนครับ ใช่ครับ ก็หลายท่านนะครับ ครอบครัวไม่ให้ไปแล้วนะครับ บางท่านก็ เอ่อ ไปทำงานที่อื่นแล้วนะครับ บางท่านก็บินไปแล้วนะครับ ที่อิสราเอลนะ ก็ช่วงนั้นมันมีช่องทางเยอะแยะไปหมดเนาะ ก็ ผมว่าคิวท้ายๆได้ลุ้นแน่นอนนะครับ น่าจะเปิดโอกาส เพราะว่า เอกสารทุกอย่างมันพร้อมแล้วเขาเร่งจัดส่งด้วย โอกาสที่เขาจะไปรับสมัครใหม่ค่อนข้างยากนะครับ ก็น่าจะเอารุ่นที่ สิบเจ็ด นี่แหละจัดส่งไปให้หมดเนาะ ก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะ ก็ต้องขออภัยคำถามอื่นๆด้วยนะที่ไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ คำถามนี้มีสองคำถามนะครับ เป็นคนเดียวกันเนาะ จริงๆไม่ใช่คำถามหรอก มันเหมือนเขาแจ้งหรือว่าการวิเคราะห์ของเขามากกว่านะครับ ปีนี้ ห้าพัน คนส่งไม่หมด เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ส่งเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะส่งวันไหนแน่ อีกประเด็นหนึ่งที่เขาแจ้งมาก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ถึงทางตันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เหมือนสนับสนุนให้ ที เอ ซี Thailand ไม่ให้จัดส่งเลยเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด หรือเปล่า แต่ไม่น่าจะใช่หรอกครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด ไม่น่าจะ ให้ความคิดเห็นแบบนี้นะ บอก บอกน้องแบบนี้แล้วกันนะครับว่า เอ่อเดี๋ยวจัดส่งแน่นอนนะครับไม่ใช่ ห้าพัน คนด้วยเพราะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหลังจากที่ท่านกลับมาจากอิสราเอลเนาะท่านประกาศไว้ชัดเจนนะครับว่าเชื่อมั่นว่าปลายปีนี้นะครับจะจัดส่งได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนนะครับที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับอาจจะรวมทั้งคนใหม่คนเก่านะครับตามโควต้าของ ที ซี Thailand นะครับแล้วก็ คนคนเก่านะครับที่ หนีมาช่วงสงครามเขาอาจจะมีการ ที่จะจัดส่งคนพวกนี้กลับไปอีกยังไงก็ตามนะครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับว่า หนึ่งหมื่น คนที่จะจะไปทำงานที่อิสราเอลและตอนนี้อย่าไปบอกว่าเลื่อนเลยครับเขาเขาไม่ได้เลื่อนหรอกแต่ที่ช้าเนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการของการทำงานอยู่นะครับก็ถ้าถ้าฟังคลิปผมมาตั้งแต่ต้นน่ะผมจะบอกแล้วนะครับว่า เดี๋ยวช่วงเดือนมิถุนาก็น่าจะมีการ ประกาศรายชื่อแล้วก็บินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับแล้วถ้าน้องเป็นคนทางด่วนน้องอย่าไปหวังเลยนะครับ แล้วน้องไปเอาเงินคืนด้วยถ้าน้องเสียเงินไปแล้วนะครับ ไปขอเงินคืนได้เลยนะเพราะว่า ไม่ต้องลุ้นว่ารุ่นที่สิบเจ็ดเขาจะไม่ส่งนะครับรัฐมนตรีบินไปสักขนาดนั้นนะครับหวอนะครับระเบิดมานะครับเสียงดังไซเรนดังนะ เขายังไม่ได้กังวลเลยนะครับเขาก็บอกอีกนะครับว่ามั่นใจในประสิทธิภาพของระบบป้องกันของอิสราเอลนะครับ เพราะฉะนั้นจัดส่งแน่นอนนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามีบินอย่างแน่นอนนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Q and A ตอบคำถามงานต่างประเทศ อี พี ที่หนึ่งตอนเดือนมิถุนายนเดือนแห่งความหวังใครยังมีข้อคำถามที่ต้องการสอบถามก็สามารถสอบถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับหากมีเวลาเดี๋ยวผมรวบรวมเอามาทำเป็นคลิปให้ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ